ไข่อีสเตอร์ ได้แล้ว อุ๊ <laughs> อุ๊ อยู่ในเมล ถ่ายไม่ทัน ดูหน้าตา สุขสันต์วันอีสเตอร์ค่ะทุกคน ทำง่ายๆนะคะ ก็ซ่อนเล่นในบ้านเราเนี่ยแหละ <laughs> ใครมีไข่ต้ม ไข่จริง ไข่อะไร ไข่ช็อกโกแลต ก็ทำกันค่ะ ซอส สวัสดีค่ะ อีพีนักซอสมัสตาร์ดของเราเหลือนะคะ ไม่เป็นไร เทซี่จะทำเมนูใหม่เพิ่มดอกกะหล่ำต้มลงไปนะคะ แล้วก็โรยชีสฝอยค่ะ หั่นเรียบร้อย เราก็จะไปทำกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเทซี่จะใส่ ผักโขม ผักโขมซอสมัสตาร์ดที่เหลือลงไปเลยนะคะ ให้เขาร้อนๆอุ่นๆ ก็ใส่ ดอกกะหล่ำของเราลงไปเลย ให้ร้อนๆก่อน แล้วค่อยโรยชีส เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เราก็คนผสมกันสักหน่อยนะ ให้มันแบบ คละคละกัน เนี่ยค่ะ เห็นไหม ซอสที่เหลือ ไม่มีปัญหานะค เราได้เมนูใหม่ค่ะ เมนูเก่าเราก็ไม่อยากกินแล้วใช่ไหมล่ะ เราก็ทำเมนูไป เมนูใหม่ <laughs> ทำเมนูใหม่ไปค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็เพิ่มดอกกะหล่ำ แล้วก็ ชีสฝอยของเราลงไปนะคะ เดี๋ยวจะให้เขาร้อนๆก่อน แล้วค่อยโรยชีสฝอย จะได้แบบพอชีสละลายก็ ตักเสิร์ฟได้เลย กินได้เลยนะคะ วันนี้วันอีสเตอร์นะคะ เทสซี่จะใส่ไข่เพิ่มไปอีก 2 ฟอง <laughs> เราจะได้แบบว่าดูเป็นวันอีสเตอร์หน่อย เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตอกไข่ไปหน่อย คนๆไป ทำง่ายๆนะคะ เข้าครัวง่ายๆ กับเทสซี่ค่ะ นี่ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะคะ ชิมรสชาติเอาค่ะทุกคน เรียบร้อยละเทสซี่ก็ พอแค่นี้ละ ก็จะละลาย เขาก็จะละลายไปพร้อมกับซอส เครมมัสตาร์ดของเรานะคะ เห็นไหม รอให้เดือดนะคะ รอให้เดือดหน่อย เอาละค่ะ เขาก็เริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคน อร่อยจะแป๊บ ยังไม่ร้อนดีนะคะ รสชาติมันก็โอเคแล้ว เทสซี่พอใจรสชาตินี้แล้วก็ไม่เติมอะไรแล้วค่ะ เกลือพริกไทยก็เติมไปแล้ว ก็จะไม่เติมอีกแล้วนะคะวันนี้ เดี๋ยวจะใส่ชีสลงไป มันก็จะเค็มๆ มันก็จะอร่อยค่ะทุกคน เทสซี่ปิดฝาไว้ อยากให้มันสุกเร็วๆนะคะ มาดูกันค่ะ นี่ไง โอเคไหม ด้านล่าง ไฟก็ปรับเอานะคะ เอาให้พอดีค่ะ อย่าให้ก้นไหม้เป็นใช้ได้ นี่น้ำก็เริ่มงวดละ เทสซี่จะเอาแค่พอร้อนๆ ให้ ของที่แช่ในตู้เย็นมันร้อน ก็พอได้แล้วนะคะ เทสซี่ก็จะโรยชีสลงไปค่ะทุกคน โรยชีสลงไป ชีสฝอยนั่นเองนะคะ ตามใจเลยค่ะทุกคน อยากกินชีสเยอะชีสน้อย ชอบแบบไหนก็ใส่ไปค่ะ บางวันเทสซี่ก็เหลือชีสน้อย เทสซี่ก็ใส่น้อย บางวัน เพิ่งซื้อมามันยังมีเยอะอยู่นะ ซี่ก็ใส่เยอะ นี่ค่ะ พอเขาละลาย แล้วก็ ยกเสิร์ฟได้เลยค่ะ อันนี้ใครจะเอาไปอบเตาอบก็ได้นะคะ ให้ชีสเขาละลายเยิ้มๆ หรือจะเอาแบบสีน้ำตาลน้ำตาลก็แล้วแต่ชอบค่ะ ชีสเราก็เริ่มจะละลาย เกือบหมดแล้วนะคะ ในนี้อีก เทสซี่อยากให้มันไหลอีกนิดนึง อันนี้ก็กินได้แล้วค่ะ เพราะมันร้อนอยู่ใช่ไหมคะ มันก็จะค่อยๆละลายไปอีกนะคะ วันนี้ แม่น้องชองจัดจานนะคะ ฝรั่งเศสเขาก็จะกินแบบมีมีดกันนะคะ ของแม่ก็เป็นช้อนนะคะ ของฝรั่งเขาก็ จะเป็นมีดกับส้อม มีดเอาไว้ด้าน แล้วกูชกุโต้ มีดเอาไว้ด้านขวาอาดวดเซฟอเซตลูก นะ กำซะ นี่ค่ะ ฝรั่งเขาจะใช้มีด มือขวา ไปละ ลูกชาย ได้แค่นั้นนะคะทุกคน ได้แล้วค่ะทุกคน เทสซี่ก็จะพอแค่นี้ แล้วก็ จะยกไปเสิร์ฟแล้วนะคะ ควันฉุยๆเลย ก็ อันนี้จะเอา อันนี้เป็นกระทะแบบ ล็อกได้นะคะ นี่ก็จะกดเอาออกแล้วก็เอาออกเนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน เดือดผุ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 ดยังเดือดอยู่ ร้อนกำลังดีค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ผักโขมดอกกะหล่ำใส่ไข่ ซอสมุสตาร์ดครีมมุสตาร์ดแล้วก็ โรยชีสค่ะทุกคน Bon appétit.